สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ก็มาเจอกับผม vankfc เช่นเคย แปลว่าวันนี้เราก็อยู่ในช่วงของ Player World ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะคนนั้นๆ หรือสถิติเจาะลึกของนักเตะต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลก หากท่านผู้ชมคนไหนสนใจ อยากรู้เรื่องราวหรือสถิติของนักฟุตบอลคนไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลย เราอ่านกันทุกคอมเมนต์แล้วนะครับ และในเรื่องราวในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของทีโบคูตัว ผู้รักษาประตูที่สามารถชิงตำแหน่งโกมือหนึ่งมาได้ในทุกทีมที่เขาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นจากปีเตอร์เช็คที่ Chelsea หรือเคเลอร์นาบาสที่มาดริดก็ตาม แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้น เขายังชิงสิ่งหนึ่งมาจากเพื่อนร่วมทีมชาติของเขาอย่างเควินเดอบรอยน์มา ซึ่งมันไม่ใช่ตำแหน่งในทีม แต่มันเป็นแฟนสาวของเขาต่างหาก มันเกิดอะไรขึ้น เรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่า ต้องย้อนไปเมื่อปี 2014 เมื่อเดอบรอยน์ได้พูดถึงเหตุการณ์นี้แบบโจ๋งครึ่มในหนังสืออัตชีวประวัติของตัวเองออกมาเลยว่าทีโบคูตัวได้แอบมีอะไรกับแฟนสาวของเขา เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในปี 2013 ที่มาดริด ในสมัยที่คูตัวยังอยู่ในสโมสรแอตมาดริด โดยที่แคโรลีน แฟนสาวนักเทนนิสชาวเบลเยียมของเดอบรอยน์เมื่อตอนนั้นได้ออกมายืนยันว่า ตอนนั้นฉันไปเที่ยวมาดริดกับเพื่อนๆ และทีโบเขาก็น่ารักมากๆ เขาได้ทำอาหารให้ฉันกินและได้มอบความสบายให้กับฉัน ใช่แล้ว เราได้ทำบางสิ่งที่ไม่สมควรที่จะเกิดขึ้น แต่ฉันบอกได้เลยว่า ในคืนนั้น ทีโบได้มอบบางอย่างให้กับฉันในหนึ่งคืนมากกว่าที่เควินทำให้ฉันใน 3 ปีซะอีกจากที่ฟังดูคูตัวนี้ท่าทางจะร้อนแรงเอาเรื่อง แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมแฟนของเดอบรอยน์ถึงทำอย่างนั้น ทั้งที่ทั้งคู่นั้นก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเลย เรื่องนี้มันมีสาเหตุอยู่ จากปากของแคโรลิน เธอได้เล่าว่าสาเหตุทั้งหมดมันมาจากตัวเดอบรอยน์นั่นแหละที่เริ่มก่อน ฉันเคยจับได้ว่าเขาเคยนอกใจฉันในปี 2012 และแถมผู้หญิงคนนั้นยังเป็นเพื่อนสนิทของฉันอีกด้วย ซึ่งหลังจากนั้นฉันก็ได้ให้โอกาสเขาและพยายามจะให้มันกลับไปเป็นเหมือนเก่า แต่ทุกอย่างมันก็ไม่เหมือนเดิม ซึ่งวันหนึ่งเดอบรอยน์กับแคโรลีนทะเลาะกันหนักมากที่บ้านของพ่อแม่ของเดอบรอยน์ แคโรลีนเลยขอพักเบรกไปอยู่คนเดียวที่สเปน ซึ่งเดอบรอยน์ก็มองว่ามันคงเป็นเรื่องดีที่เขาจะห่างกันบ้างเผื่ออะไรๆมันจะดีขึ้น แต่ไม่เลย เพราะแคโรลีนก็ได้ไปเจอกับคูตัวที่นั่น และความเร่าร้อนก็ได้บังเกิด ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คูตัวก็เริ่มรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำลงไป เขาจึงไปสารภาพผิด แต่ไม่ได้สารภาพกับตัวเดอบรอยน์นะ เขาเดินไปสารภาพกับเพื่อนของเดอบรอยน์ซึ่งนั่นแหละก็เลยทำให้เดอบรอยน์รู้เรื่องนี้เข้า ซึ่งเดอบรอยน์ก็ได้พูดถึงคูตัวว่า จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นหรอก แต่ความสัมพันธ์ของเราก็ถือว่าดีมาตลอด แต่หลังจากเหตุการณ์นั้น เราก็ยังเล่นบอลอยู่ในทีมเดียวกันได้ แต่ด้วยความเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพเท่านั้น ซึ่งต้องบอกเลยว่าเดอบรอยน์นั้นมีความ professional มากๆ เพราะหลังจากที่สตาฟของทีมชาติเบลเยียมรู้เรื่องเข้า มาร์ควิลมอต อดีตโค้ชของทีมก็เรียกเดอบรอยน์ไปคุยด้วยถึงเหตุการณ์นี้ ซึ่งเขาก็ไม่โอเคกับสิ่งที่คูตัวทำลงไปเอามากๆ เขาเข้าไปถามเดอบรอยน์ตรงๆเลยว่าอยากให้คูตัวโดนถอดออกจากทีมชาติหรือเปล่า แต่สิ่งที่เดอบรอยน์ตอบกลับมานั้น บอกเลยว่ายอมใจพี่ก็เลยจริงๆ เดอบรอยน์พูดว่าผมไม่คิดว่าผมมีสิทธิ์ที่จะไล่คูตัวออกจากทีมชาติ เพียงเพราะเขาไปทำเรื่องไม่ดีนอกสนามมา เพราะเขายังคงเป็นผู้รักษาประตูที่ดี ดังนั้นผมจึงคิดว่าเขาสมควรจะได้อยู่ต่อ โอ้โห ตบมือให้เลย ซึ่งนี่แหละคือสปิริตของนักกีฬาที่เห็นแก่ทีมมากกว่าเรื่องส่วนตัว พี่เดอะบอย พี่เอาใจผมไปเลย ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ Player World ในวันนี้ หากท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Football World ด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ